หลายคนมีความฝัน อยากมีธุรกิจที่มั่นคง อยากมีเงินที่มากพอ หลายคนอยากลงทุน อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ SME และธุรกิจ Franchise แน่นอน อินเทอร์เน็ตอาจช่วยคุณได้ แต่ข้อมูลก็อาจมากจนคุณไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี หรือหากคุณอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ Franchise ที่เหมาะกับตัวคุณก็คงต้องไล่สำรวจกันทุก Franchise ว่า Franchise ไหนราคาเท่าไหร่ มีระบบการบริหารงานที่ดีไหม และธุรกิจไหนคือ Franchise ที่ใช่ หากได้ศึกษาคุณคงรู้ว่า คุณพร้อมที่จะลงทุนในธุรกิจ Franchise หรือไม่ และ Franchise ไหนเป็น Franchise ดีๆสำหรับคุณ Franchiseddd.com ช่วยให้คุณได้ศึกษาข้อมูลธุรกิจและ Franchise ง่ายๆ โดยระบบค้นหามาตรฐาน โดยคุณสามารถค้นหาข้อมูลธุรกิจ Franchise แยกตามประเภทธุรกิจ แพ็กเกจ และเงินลงทุน นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปร่วมโพสต์ พูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือสนทนาปัญหาธุรกิจได้ในเว็บบอร์ดของเรา ซึ่งมีทั้งกระทู้เรื่องเล่าชาว Franchise และศูนย์พิทักษ์ความไม่เป็นธรรมของผู้ซื้อ Franchise ได้ตลอด 24 ชั่วโมง จากประสบการณ์อันยาวนานทำให้เรารู้ว่ากว่า 70% ของผู้ซื้อ Franchise มักจะล้มเหลว จะดีแค่ไหนหากที่จะรู้จักตนเองก่อน และเลือกลงทุนใน Franchise ที่เหมาะกับตัวคุณ ที่ Franchisedd.com เรามีพี่เลี้ยงและทีมงานที่คอยช่วยเหลือทำให้ข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ โดยเราได้รวบรวมข้อมูลธุรกิจ Franchise ธุรกิจ SME ตลอดจนบทความทางธุรกิจ บทวิเคราะห์ที่เขียนโดยนักวิชาการ และทีมงานที่ปรึกษาธุรกิจมืออาชีพ มาให้คุณได้ศึกษา รวมถึงมีบททดสอบความพร้อมในการทำธุรกิจ Franchise และธุรกิจ SME ที่ออกแบบและรับรองโดยทีมนักวิชาการ ให้คุณได้เข้าไปทดสอบวัดผล เป็นข้อมูลเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจลงทุนจริงในสนามธุรกิจ เพราะเราเข้าใจดีว่าการลงทุนในทุกธุรกิจมีความเสี่ยง เพื่อช่วยให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน และช่วยไม่ให้คุณต้องสูญเสียเงินก้อนไปกับการลงทุนทำธุรกิจที่ไม่เหมาะกับตัวคุณ เลือกปรึกษาเราก่อนตัดสินใจลงทุน วันนี้คุณเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนลงทุนแล้วหรือยัง เลือกลงทุนไม่พลาด เลือก Franchise อย่างชาญฉลาด เลือก Franchisedd.com